Weighing in at 62 kilograms at 24 years of age with a fight record of 41 fights and 31 wins and 10 losses.
คู่นี้ชกกันในพิกัด 62 กิโลกรัมครับ
คนนี้นะฮะหมัดหนักอันตราย ต่อยหมัดชุดได้เดินหน้าไม่ถอยให้ใครและวันนี้มวยศอกหนักอันตรายทุกจังหวะ
นักมวยกำปั้นหนักจากอิหร่านครับ
โอ้โห น่ากลัวมาก ๆ เลยนะครับคนนี้ เพราะฉะนั้นขอเสียงให้นวพล ลูกพระคริส
ครับนวพลลูกพระคริสต์นะครับ เป็นนักมวยที่อาวุธค่อนข้างจะคมแรงนะครับร้อย ดูดีๆครับ ใครจะอยู่ใกล้นายทะเบียนอยู่ใกล้นายอำเภอครับจะได้แจ้งเกิดไฟนี้
นวพลนี่ถือว่าแหม่เป็นมวยดังนะครับอดีตดาวดังจอตู้เลยครับ นวพลลูกพระคริสต์ วันนี้มาเจอกับมวยกำปั้นหนักครับมอสตาฟาทับทุกซาร์ ต้องบอกว่าเป็นหนึ่งเดียวนะครับที่น็อกพันฤทธิ์ไดมอนด์98หรือว่าพันฤทธิ์ลูกเจ้าแม่สายวารีได้ครับ แม่วันนี้มาแบบลูกเก่านะครับแข้งซ้ายของนวพล เป็นนักมวยแข้งหนักศอกคมครับโอ้ตุยลำตัวนะแล้วก็ขึ้นหน้าครับตามสไตล์ครับของมอสตาฟา
กาลุยกาแรกครับมุสตาฟานะครับ ชกไปเอานวมปาดตาไปครับเอกลักษณ์ของเขาครับ นั่นครับโดยเฉพาะมือขวานะครับสังเกตดูครับ แต่ละคนนี่มีลุกมีลีลาไม่เหมือนกันครับ ชกไปยิ้มไปครับบางคนชกไปตีหน้ายักษ์ไป
มาแล้วครับโอ้โหกำปั้นครับ
ต้องระวังครับต้องระวังครับแม่
ไม่ต้องท้าครับนวพลครับไม่ต้องท้ามาแล้วครับปัดซ้ายโอ้โหดูครับรัวมาแล้วครับกำปั้น จิ้มลำตัวใบหน้าใบหน้าลำตัวโอ้ยร่วงครับ
โอ้โห เรียบร้อยครับ เรียบร้อยเลยครับแม่ไหวหรือเปล่าครับ ลุกไหวไหม6 7 8 9เรียบร้อยครับ Knockout ไปเลยครับโอ้โหเด็ดขาดมาก
โอ้โห
โอ้ยเปะด้วยครับใต้ตาซ้าย ดูครับมายังไงครับ ไปอยู่สามเหลี่ยมพอดีครับลำตัวใบหน้าใบหน้ามาเป็นชุดเลยโอ้โหสายเม็ดสุดท้าย หล่นเลยครับ โอ้โหนี่ครับอย่าไปล้อเล่นนะครับ ดูสายเม็ดสุดท้ายนี่แหละครับโอ้โหเติมขวาอีกทีครับ
มวยจากอิหร่านครับมอสตาฟาทับทุกซาร์กับชัยชนะน็อกเนื้อนวพลลูกพระคริสต์ในยกแรก